เมื่อสามเพื่อนสนิท ต้น ฟ้า และบีม ตัดสินใจไปเดินป่าที่อุทยานแห่งหนึ่ง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบและธรรมชาติสมบูรณ์ พวกเขาโหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้พร้อม และเริ่มต้นเดินเข้าไปตั้งแต่เช้าตรู่ระหว่างทางพวกเขาเจอทางแยกแปลกๆซึ่งไม่มีอยู่ในแผนที่ แต่มีป้ายไม้เก่าๆเขียนว่า ทางลัดไปจุดชมวิว ทั้งสามลังเล แต่ก็ตัดสินใจลองดู เพราะคิดว่าจะเร็วกว่า ยิ่งเดินเข้าไป เสียงนกร้องเริ่มเงียบ ต้นไม้เริ่มบิดเบี้ยวผิดรูป อากาศเย็นลงอย่างประหลาด ทั้งที่ยังไม่บ่ายดี และทันใดนั้น ฟ้าก็หายไป ต้นกับบีมหันหลังกลับ วิ่งตามหาฟ้า แต่ทางที่เดินมากลับไม่มีแล้ว มองไปมีแต่ป่าทึบที่ไม่คุ้นตา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว ทำไมถึงเข้ามา ในพริบตา ต้นก็ตัวแข็งทื่อเหมือนถูกจับไว้ บีมหันไปเห็นใบหน้าของฟ้าโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ แต่ดวงตาของเธอว่างเปล่า บีมหันหลังแล้ววิ่ง ทิ้งต้นไว้ข้างหลัง เสียงกรีดร้องของต้นดังลั่นป่าราวกับถูกฉีกกระชาก แต่ไม่กล้าหันกลับไปดู เขาวิ่งจนล้มลงกับดิน หน้ากระแทกกับรากไม้ หายใจหอบ ก่อนจะสังเกตว่าพื้นดินใต้ตัวมันอุ่น เขาเอื้อมมือไปแตะ แล้วต้องตกใจสุดขีด มันคือมือมนุษย์ที่โผล่ออกมาจากดิน มือซึ่งเย็นเยียบแข็งเหมือนหิน และอีกหลายสิบมือเริ่มผุดขึ้นรอบตัวเขา เหมือนป่าทั้งผืนกำลังจะกลืนเขาไว้ เสียงกระซิบรอบๆดังชัดเจนขึ้น ไม่มีใครกลับออกไป ทางนี้ ไม่มีใคร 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 แล้วแล้วบีมก็หายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่อุทยานออกตามหา แต่ไม่พบอะไรเลย นอกจากป้ายไม้เก่าที่เขียนว่าทางลัดไปจุดชมวิว แต่เมื่อเดินเข้าไปก็พบเพียงป่าทึบ ไม่มีเส้นทาง ไม่มีเสียงนก มีเพียงความเงียบ และกลิ่นดินชื้นจางๆ ที่เหมือนจะบอกว่ามีบางอย่างเพิ่งถูกฝังไว้ตรงนี้